เขาบอกชีวิตหล่อน luxury มากแล้วใครดูไอจีหล่อนแล้วแบบหน้าหมั่น
ฮะ
จริง
ไส้อ่ะ
จริง
แต่ไม่ได้ luxury ขนาดใส่ Prada ตั้งแต่หัวจรดเท้าแบบ
อ่า
<laughs> อันนี้รักช่วยยืม
กองฉันก็มีแค่คนยืมมาให้
โดนก่อน
ผู้ชายคนนี้แบบเต็มที่กับหล่อนมาก
ก็ตามที่เห็นแหละ
ค่ะ
ๆผู้ชายเป็นคนจัดการให้ทุกอย่างเลย
จัดการให้ทุกอย่างเลยพี่มดดำ
ทริปเนี้ยเป็นทริปวัดใจเลยนะเพราะว่าไปสามเดือนแล้วเจอกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ
อืม
เอาจริงๆสามเดือนอะถ้ารอดคือรอด
แล้วเป็นไงไปแล้วเป็นไงรอดไหม
อ่า รอดสิคะแหม
ก็รอดสิถ้าไม่รอดก็
เออ
ก็
เหมาโรงหนังให้ดูสองคน
ก็ใช่ไหม
เออ
ไม่รอดได้ไงด้า
ไม่เสียเวลาที่ต้องไป
Say yes ละ
ถ้าจังหวะนั้นมันใช่อ่ะให้หนูพูดเยอะสิเดี๋ยวเกิดมันไม่เป็นอย่างนั้นขึ้นมาแล้วก็อีก แล้วเขาก็จะเอาเทปนี้มาไอ้นี่อีก
ไม่แต่มันหวานไงดิ
ช่วยไหมล่ะตอนนั้นอ่ะ
แต่เห็นบอกว่าทริปครั้งนี้คือ plan อย่างละเอียดมากเลยฝ่ายชายนี่คือเขาเป็นคน plan ให้ทุกอย่าง
คือละเอียดจริงๆเขาให้ดิวเอากระดาษมานั่งจดสิบถึงสิบห้าแต่งเสื้อผ้าโป๊ได้สิบเอ็ดถึงเท่านี้แต่งผู้ดีหน่อยนะอย่าโป๊มากแต่แค่แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นสถานที่ไหน
ฮะ อ๋อ
ว่าเราจะไปไหนแต่แค่บอกว่าเราควรแต่งตัวยังไง
อะไรเงี้ยใช่ ใช่ที่นี่ห้ามโป๊เด็ดขาดนะเดี๋ยวเขาจะมอง look cheap นะอะไร
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอ
ก็คือเตือนแฟนอะ
อ่ะถ้าสมมุติถ้าโปได้อ่ะ
โป๊ได้ก็เวกัสอย่างเงี้ย
<laughs>
เขาก็บอกแบบนั้นไง
โอ้เซบาสเตียนเนี่ยสุดยอดแม่สุดยอดนะเซบาสเตียน
เราก็เราก็เตรียมตัวจัดลุคไปให้มันให้มันโอเคแค่นั้น
อ่า
ไปสามเดือนขนกระเป๋าไปทั้งหมดกี่ใบ
เอาความเป็นจริงพี่มดดำกระเป๋าทั้งหมดอะให้แค่หนึ่งใบแล้วด้วยความที่หนึ่งใบเรารู้ตัวมันไม่อยู่แน่ๆอยู่อะมีเพื่อนอยู่ที่นั่นส่งกล่องอะไปที่นั่น <laughs> แล้วทุกสองอาทิตย์อะก็เอาของใส่กล่องเอากล่องใส่กระเป๋า
อ่าฮะ
ให้เพื่อนขนมาให้ลุคมันก็มีหลายลุคหลายแบบหลายสไตล์แต่
อืมอืม
อืม
ที่หนึ่งอย่างที่ดิวไม่ต้องพกไปเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วอะคือน้ำหอม
อ่าฮะ
อืม
อืม
คือเพราะเมื่อก่อนนะนึกออกไหมคะแบบเวลาเราจะฉีดน้ำหอมก็คือ แซบก็ต้องกลิ่น spice spice หน่อยอะวันนี้จะหวานก็ต้อง
อ่าฮะ
floral อย่างเงี้ยแต่คือตอนเนี้ยดิวมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ
อ่าฮะ
Madame Fin So Sexy เองเขาเป็นกลิ่นทั้งแบบแนว
ครับ
floral ด้วย
อืมฮึ
แนวแบบ citrus
แล้วดอกไม้ดอกไม้
ใช
ด้ว่
อ่าฮะ
ยแนว fruity ด้วยคือมันก็เลยแบบเอาตรงๆมันก็หวานทุกทางอะเสน่ห์มันก็มาจริงๆในคาสิโนอะแล้วก็โดนผู้หญิงเขาถามอะ
อ่าหวานหวานก็มา เสน่ห์ก็มาด้วยมาทุกทางเอาง่ายๆอ่า อ่า อ่าฮะ
ว่าน้ำหอม you ของอะไร
อืม
อ่าฮะ
เขาถามดิวจริงๆเพราะวันนั้นดิวฉีดฟุ้งมากแบบเอ้ยจะรู้จักเปล่าวะก็เลยเปิดอินสตาแกรมให้เขาดูแล้ว
เออ
อ่าฮะ
ก็บอกว่าน้ำหอม from Thailand นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ๋
ใช่ของ
า
อ
So Sexy เราก็แบบเอาจริงๆเว็บนั้นอะคือภูมิใจนะว่าแบบ
อ่า
เฮ้ยคนไทยมันก็
ไปไกลแล้ว
แตะจมูกชาวต่างชาติแล้วว่า
ซึ่งเขาบอกว่าตรงเนี้ย
อะไรเงี้ย บอกกันว่า So Sexy อะค่ะคือน้ำหอมเรียกผัว
อ๋อเหรอ
อ๋อเห
อ๋อ
คือฉีดแล้วก็คือแบบฟินได้ทุกอายุได้ทุกวัยจริงๆ
รอ อ๋อ
อ่า
ทุกคนคือเขาก็ confirm อันนี้จริงๆ